สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นั่นเอง ก็มาอยู่กับการแนะนำเกมมือถือกันอีกเช่นเคยนะคะ และในคลิปวันนี้แอดมินก็จะมี10อันดับเกมมือถือมาใหม่ ภาพสวยที่โคตรน่าเล่นในปี 2022 ที่ต้องมีติดเครื่องไว้นั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนั้น ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานั่นเอง แล้วจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น ก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยอันดับแรกนะคะ มีชื่อว่า Eternal Saga ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG วางแผนการรบบนมือถือนะคะ ก็เกมนี้นะคะได้ขอเชิญเข้าสู่มหาสงคราม ที่เหล่าทหารรับจ้างหลายร้อยคนต้องเผชิญหน้ากันนะคะสัมผัสประสบการณ์ RPG สมัยใหม่โลดโผนกับเรื่องราวสุดคลาสสิกที่น่าตื่นเต้น ที่เวลาสร้างกลุ่มทหารรับจ้างที่หลากหลาย สนุกไปกับการต่อสู้จริง โดยใช้รูปแบบกลยุทธ์ แล้วก็การบริหารจัดการหน่วยรบนะคะ เข้าร่วมการท้าทายบัลลังก์เพื่อเป็นราชาทหารรับจ้างที่อยู่เหนือกว่าใคร ก็เกมนี้นะคะจะมีการวางแผนทางยุทธศาสตร์ ด้วยการผสมผสานหน่วยรบนับร้อย ผู้เล่นนะคะก็สามารถปรับแต่งกลุ่มทหารรับจ้าง ได้ตามต้องการแบบไม่มีข้อจำกัดกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวเกมนี้นะคะจะมีโหมดให้ได้เล่นมากมายเลย ก็จะมีโหมดพิสูจน์ฝีมือในโหมด PVP นะคะ ตามหาทองใน Goblin Mines หรือเข้าร่วมรันกับผู้เล่นคนอื่นๆใน Faction War Boss Battle และก็อีกมากมายเลยสำหรับตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมออนไลน์นะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 2 Crossout Mobile ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่คุณต้องสร้างรถต่อสู้หลากหลายแบบ โดยมีเป้าหมายก็คือการเข้าร่วมในการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น และเป้าหมายของคุณในเกมนี้นะคะก็คือการเลือกให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้มีรถถังที่ทรงพลังนั่นเองค่ะ ในเกมนี้นะคะคุณก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เข้าร่วมกองกำลังกับรถคันอื่นๆนะ แล้วก็ทำลายล้างในสนามรบการเผชิญหน้ากันในแต่ละครั้งนั่นเอง และอีกตัวช่วยที่เยี่ยมมากๆนะคะ ก็คือแถบที่ปรากฏอยู่ด้านบนสุดของหน้าจอ คุณก็จะเห็นจำนวนเป้าหมายที่ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็เป้าหมายที่เหลือนะคะ และก็ยังสามารถที่จะลงทุนรางวัลของคุณไปกับการอัปเกรดรถถังของคุณได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจู่โจม และในขั้นตอนนี้นะคะ คุณก็จะได้ไปที่โรงรถของคุณ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนอะไหล่และส่วนประกอบต่างๆ ได้เลยนะ โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมออนไลน์นะคะ และถ้าใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย อันดับที่ 3 Jade Dynasty ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG ผสมผสานการต่อสู้แบบ Turn Based นะคะ ที่เราจะได้ออกไปผจญภัยในโลกสุดแฟนตาซีของนวนิยายดังนะคะ อย่างกระบี่เทพสังหารนั่นเอง ซึ่งในตอนเริ่มเกมนั้นนะคะ เราก็ต้องสร้างตัวละครสายอาชีพที่ต้องการ แล้วก็จัดทีมเหล่าเซียนนะคะ จากกระบี่เทพสังหารนั่นเอง หลังจากนั้นจึงไปตะลุยในดันเจี้ยนต่างๆ เพื่อสืบสวนแล้วก็ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาให้สำเร็จนะ พร้อมทั้งพัฒนาทีมของเราให้แข็งแกร่งพอที่จะท้าดวลกับเหล่าบอสสุดโหดแล้วก็ทีมของผู้เล่นคนอื่นสุดแกร่งต่อไปนะคะ กราฟิกภายในตัวเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ3มิติเต็มรูปแบบที่มีคุณภาพสูงมากๆ ตัวละครก็จะมีรายละเอียดที่ดี และก็สวยงามนะคะ ทั้งชายและก็หญิง และเราก็ยังที่จะสามารถสร้างตัวละครได้ทั้งหมด 8 สายอาชีพด้วยกัน โดยแต่ละสายอาชีพก็จะมีค่า status skill ใช้งาน และก็รูปลักษณ์ภายนอกเบื้องต้นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ชอบตัวละครแบบไหนนะคะ ก็สามารถเล่นสายนั้นได้เลยนะ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมออนไลน์ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ อันดับที่ 4 Nextgen Truck Simulator ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือจำลองการขับรถบรรทุกนะคะ และภายในเกมก็จะมีอยู่ 2 โหมดในการเล่น ก็จะมีโหมดผ่านด่านให้ผู้เล่นได้ทำ quest ในแต่ละด่านนะ แล้วก็โหมด Free Drive นะคะ ให้ผู้เล่นได้รับงานตามใบอนุญาตการขับรถ นอกจากนี้นะคะ ในตัวเกมก็ยังมีรถให้ได้เลือกใช้หลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก รถถังและก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และคุณก็จะได้เจอกับกราฟิกที่เจ๋งนะคะ และก็น่าทึ่งที่สมจริงที่สุด ก็รอคุณอยู่ในเกมนี้นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมออฟไลน์นะ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 5 SF Mobile โดยตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว shooting นะคะ ที่ถูกพัฒนาไว้ในรูปแบบของเกมมือถือ ที่จะมาพร้อมกับโหมดการเล่นหลายโหมดเลย ก็จะมีตั้งแต่ Quick Match นะคะ ที่จะเป็นการหาห้องเล่นอย่างรวดเร็ว ต่อมาก็คือ Game Room ที่จะเป็นการหาห้องเลือกเล่นอย่างอิสระ แล้วก็ในโหมด Create Room นะคะ ที่จะให้ผู้เล่นได้สร้างห้องด้วยตัวเอง ก็ในส่วนของการสร้างห้องนั้นก็จะมีตั้งแต่ Deathmatch ที่จะเน้นการยิงแบบตายเกิดนะคะ แล้วก็ Team Deathmatch ที่จะแบ่งออกเป็นรอบๆ อีกทั้งยังสามารถเลือกจำนวนผู้เล่นในห้องได้ด้วย ก็สามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่ 2 คนไปจนถึง 16 คนกันเลยนะคะรวมไปถึงสามารถตั้งค่าได้อีกด้วยนะคะ ว่าจะเปิดห้องของเราเป็นแบบส่วนตัวหรือว่าจะเป็นแบบสาธารณะนะ ก็จะเหมือนกับในเวอร์ชั่นของ PC กันเลยค่ะ ตัวเกมนี้นะคะก็ได้เปิดตัวเต็มใน Play Store กันแล้ว แล้วถ้าคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะคะ อันดับที่ 6 นะคะ Dead by Daylight ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ PVP ออนไลน์แบบ 4 vs 1 นะคะ ซึ่งก็ต้องเอาตัวรอดในทีมสยองขวัญสำหรับในเวอร์ชันของมือถือนั้นนะคะ ก็จะมีวิธีการเล่นที่เหมือนกับตัวเกมบน PC กันเลยนะ ที่คนเล่นจะแบ่งฝ่าย 4 คน เป็นฝ่ายผู้รอดชีวิต และก็ฝ่ายผู้ล่า 1 คนนะคะ ที่ต้องคอยไล่ล่าไม่ให้ผู้รอดชีวิตหนีได้ ซึ่งก็จะมาในรูปแบบของฆาตกร รวมไปถึงปีศาจต่างๆ ที่หน้าตาน่ากลัวอีกด้วยนะ เป้าหมายของเกมนี้นั้นนะคะ ก็คือผู้รอดชีวิตต้องรีบซ่อมเครื่องปั่นไฟ เพื่อสร้างพลังงานให้เพียงพอในการเปิดประตูหนีนะ แล้วก็ต้องคอยหลบการตามล่าของฝ่ายผู้ล่าด้วย ส่วนฝ่ายผู้ล่านะคะ พอจับผู้รอดชีวิตได้แล้ว ก็ต้องเอาไปแขวนไว้ตรงตะขอนะ ซึ่งเมื่อเวลาหมดลง คนที่โดนแขวนก็จะโดนกลืนกินหายไปในความมืด หรือก็คือตายนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ อันดับที่ 7 Mortal Sword ตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมมือถือ MMORPG แนวเทพเซียนนะคะ ที่มี gameplay สุดมันหลากหลาย ที่มีภาพคมชัดระดับ HD กันเลย โดยคุณนะคะก็จะพบกับการต่อสู้ที่เร้าใจอย่างลื่นไหล สามารถท่องไปในยุทธภพได้อย่างสนุกสนานกันเลยค่ะ เกมนี้ก็จะมีทั้งฝึกฝน arena ฝ่าด่าน dungeon อัพตัว จัดทีม และก็ความรักนะคะ ได้พบกับโลกแห่งเทพเซียนที่มีมนต์ขลัง แข่งต่อสู้กันแบบ PVP หลากหลาย ต่อสู้พรรค ต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟ รับรองว่าคุณก็จะได้ประสบการณ์การต่อสู้ที่มากขึ้น สามารถสร้างพรรคให้เป็นอาณาจักรของตัวเองได้นะ หากคุณต้องการเอาชนะคู่แข่งได้ ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพที่หลากหลายนะคะ ก็จะสามารถทะลวงขีดความสามารถของตัวเอง เพื่อช่วยให้ปลดล็อก gameplay และก็ skill ได้มากขึ้น และเกมนี้นะคะ คุณก็ยังสามารถแต่งตัวละครของคุณเองได้ตามที่ต้องการ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของคุณได้เลยนะคะสำหรับตัวเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมออนไลน์นะ และถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 8 Frost of Warship ตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมมือถือเปิดสงครามโจมตีในน่านน้ำแบบออนไลน์ สร้างการลูกเรือหน่วยการดีโจมตีฝั่งตรงข้าม ด้วยตอร์ปิโด ปืนใหญ่และก็ขีปนาวุธนะ จะจับทีมแล้วก็ต่อสู้กันในโหมด PVP ก็ย่อมได้ค่ะ เล่นเกมสบายๆ เลือกรบกันแบบที่ต้องการ เพื่อต่อสู้กันแบบเรียลไทม์กับผู้เล่นจากทั่วโลก ดื่มด่ำกับกราฟิกสุดอลังการของมหาสมุทร เรือรบ และก็เอฟเฟกต์ skill การจู่โจม และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมอัปเกรดอาวุธ และก็อุปกรณ์ เพื่อเพิ่มโอกาสในการคว้าชัยชนะอีกด้วย ตัวเกมนี้ก็สามารถที่จะเล่นแบบออนไลน์ได้นะคะ และถ้าใครที่สนใจนะ ก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย อันดับที่ 9 Eden Zero Pocket Galaxy ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกม Top Down Action RPG นะคะ ที่ผู้เล่นจะได้ออกตะลุย dungeon ซึ่งก็จะมี skill และก็อุปกรณ์ต่างๆ ให้ผู้เล่นได้เลือกใช้นะ นอกจากนี้การดำเนินเรื่องราวก็ยังเป็นไปตามแบบมังงะเลย และทางผู้พัฒนาเกมนะคะก็ได้ยืนยันว่าเมื่อผู้เล่นได้ใช้ความสามารถ Ether Gear กันแล้ว ก็จะได้พบกับฉากแอคชั่นอลังการอย่างแน่นอน แล้วก็จะปิดท้ายด้วยชุด costume ภายในเกมที่มีมากกว่า 100 แบบ แถมก็มีชุด costume ดั้งเดิมแบบฮีโร่มาชิมะกันด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ แล้วเราก็มาพบกันในอันดับที่ 10 กันอีกเช่นเคยนะคะ และตัวเกมนี้มีชื่อว่า Dark Nemesis ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกม MMORPG ที่คุณจะได้เคลื่อนที่ไปรอบๆจักรวาลที่อยู่ระหว่างความดีและก็ความชั่วร้าย กลุ่มของความมืดมิดและสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายต่างๆนั้นก็ได้ออกมาแสดงตัวแล้ว และมันก็ขึ้นอยู่กับคุณในการควบคุมมัน ภาพกราฟิกและก็เสียงประกอบอันน่าตะลึงของมันสำรวจสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยกราฟิก3มิติ ที่ดึงดูดให้คุณได้ดำดิ่งเข้าไปยังการต่อสู้ ที่คุณต้องเป็นส่วนหนึ่งของมันนะ และเมื่อคุณทำภารกิจต่างๆสำเร็จแล้ว คุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับผู้ใช้งาน แล้วก็ตัวละครอื่นๆได้นะคะ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทั้งหมดที่คุณได้ค้นหานะ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ10อันดับเกมมือถือมาใหม่ภาพสวยที่โคตรน่าเล่นในปี 2022 ที่ต้องมีติดเครื่องไว้ แล้วถ้าใครที่สนใจเกมทั้งหมดนี้แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะลากันไปคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานั่นเอง ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ